คงจะ ตั้งดวงดูเป็นตัวอย่างไปเลยนะครับ ว่ามันจะตอบโจทย์เราได้แค่ไหน คือโปรแกรมตัวนี้ มันถูกพัฒนาขึ้นเพื่อจะให้มือใหม่ใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ เช่น มันจะเป็นภาษาไทยนะครับ ศูนย์รังสี A ต่อ B ดาวเดี่ยวก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ท่านที่ถนัดใช้ภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าอยากจะเทียบเคียงนะครับ ก็จะสามารถอ่านภาษาอังกฤษของเจ้าตำรับอัลเฟรดวิชได้นะครับ นอกจากนั้นอยากจะมีพจนานุกรมของท่านอื่นๆในภาษาอังกฤษ เช่น รูทกุมุนเมเทอร์โอเวอร์ เอเวอร์ติน โนเอลทิลดอนแมคบูมพาร์คซิเวอินเจอรี่ มีอีกหลายๆอันนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเทียบเคียงดูนะครับ คือที่มันมีลักษณะนี้จะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าเราจะเข้าใจว่าที่มาที่ไปของทำไมเขาถึงแปลอังคารเสาร์ว่าการหยุดชะงักของนางอะไรทำนองนี้นะครับ เราก็จะเทียบเคียงดูได้ นอกจากนั้นก็โปรแกรมเนี่ยก็ยังจะ ถูกออกแบบมาเพื่อ ให้พี่ท่านหนึ่งที่เขาเป็นหมอดู1,900เนี่ย สามารถใช้ยูเรเนียนดูดวงได้ผ่าน1,900เพราะว่าเราจะมีปัญหากันมาก ถ้าท่านที่รู้จักยูเรเนียนมาบ้างว่า ยูเรเนียนนี่เวลาโทรมาจะดูดวงแล้วเนี่ย ขอเวลาคืนหนึ่งหรือ3ชั่วโมงอย่างต่ำขอเตรียมข้อมูลก่อนถึงจะตอบได้ นี่ก็ตั้งจุดประสงค์ไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้บอกว่ามันบรรลุนะ <laughs> ว่าถ้าโทรมาปุ๊บ จะตั้งยูเรเนียนตอบได้ยังไง นะครับเคาะไปด้วยดูดวงไปด้วยอะไรเงี้ย อันนี้พื้นฐานนะครับ หน้าจอผมเนี่ยก็จะมีดวงกำเนิดเป็นสีเขียวนะครับ ตรวจดวงเห็นดาวเยอะแยะเนี่ย จริงๆเราไม่ได้ดูดาว โปรแกรมมันคำนวณให้นะครับ เพราะว่าผมเองก็มีประสบการณ์แค่สัก3ปี ไม่มีปัญญาดูจานอย่างนี้ออกแน่นอนนะครับ เพราะโปรแกรมมันก็อยากจะว่าอยากจะ save เวลาให้มือใหม่ไม่ต้องมีเวลาไม่มีประสบการณ์เป็น10ปีถึงจะดูภาพดวงออกนะครับ แต่นี้แนะนำก่อนว่าวงนอกก็จะเป็นดาวจรปัจจุบันนะครับ แล้วก็วงถัดมาสีเหลืองก็เป็นโค้ง V1 วงสีชมพูเป็นโค้ง V2 แล้วก็วงในสุดเนี่ยเป็น secondary progression หรือดวงจรสุริยคติ เครื่องมือตัวหนึ่งที่ง่ายสำหรับคนที่ดูดาวเดี่ยวนะครับ เช่นคุณอภิสิทธิ์ผมคลิกที่ อาทิตย์กำเนิด ที่ผมเอาให้มีดวง B1 B2 เนี่ยก็เพื่อจะตรึง นะครับดวงกำเนิดให้อยู่คงที่ นะเราอยากจะดูอะไรเราคลิกที่กำเนิดเสมอนั้นการคำนวณมันจะไปกระทบกับโค้ง B1 B2 อะไรแต่ว่าเองเราไม่ต้องไปดูแบบว่าถ้าเราอยากจะดูโค้งมาถึงกำเนิดเราก็ไปตั้งที่ดวงโค้งมันจะทำให้เราเสียมุมมองกับการจำพื้นดวงชะตาของคนนี้ได้นะครับ เรามายกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ฟังก์ชันที่มันช่วยเหลือมากขึ้นนะครับมันจะมีตัวเลือกต่างๆที่ช่วยนะครับ เช่น แสดงสีเพื่อแยกแยะสมการ คือ มือใหม่เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าดาวอะไรผสมอะไรมันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย พอเราใส่ตัวที่ผมเรียกว่า Astro Color เข้าไปเนี่ยเราจะช่วยได้นะครับเช่นเราไปดูว่าวันที่คุณอภิสิทธิ์นะครับเปิดควยรับสนองพระบรมราชโองการ
รับหน้าที่ตำรวจ ผู้ชายร่างกายกายภาพ
นี้ใส่น้ำหวานให้คือโปรแกรมมันจะพูด เมื่อเราคลิกที่จุดไหนนะครับ
ชายร่างกาย
เอาเสียงพูดออกก่อนนะ ตอนนี้เรามาดูโค้งเป็นหลักก่อนนะครับโค้งเนี่ยมันจะเรียงตั้งแต่-1 องศาก็คือประมาณ1ปีที่ผ่านมากับ บวก1นะครับ1ปีข้างหน้าแล้วเรามาดูที่จุดเจ้าชะตาอาทิตย์ เรามาดูที่ ค่าโค้งแบบสนิทองศานะครับ ก็จะเห็นว่า อาทิตย์เท่ากับ4นะอาทิตย์คือเจ้าชะตาคือฉันเป็นผู้จัดการ นะ ในช่วงนั้นก็จะเห็นว่ามี ข้อมูลที่บ่งบอกความดีนะครับสีเขียวก็คือดีเป็นสัญญาณไฟจราจร สีแดงก็คือร้ายเห็นไหมก่อนที่ช่วงเลือกตั้งเนี่ย-6ประมาณ1เดือนเนี่ยนะมีความบีบคั้นกดดันนะครับจากราหูวิสตาอ๋ออันนี้ก็คือผมเพิ่มตัวดาวเคราะห์น้อยเข้ามาอีกนะครับอีก4ดวงแล้วก็มีดาวไครอนที่ท่านดร.พิชิตพูดเมื่อเช้านะฮะแล้วก็มีดาวแบ็คคัสหรือดาวทรานส์พลูโตซึ่งอาจารย์ภูหลวงเอามาใช้ในโหราศาสตร์ไทย อย่างมากนะครับแล้วก็มีจุด vertex นะแล้วก็จุด equatorial ลัคนานะลัคนาที่เส้นศูนย์สูตรก็คือเสมือนหนึ่งเราเกิดที่เส้นศูนย์สูตรเป็นพลเมืองของโลกนะฮะ นั่นจะเห็นว่าก่อนเลือกตั้งนะครับ แดงจะแต่พอระยะวางกาดได้ที่จะเป็นนายกปั๊บราหูศุกร์เป็นที่ชื่นชอบนะครับเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของโชคลาภมีการติดต่อทางกายมากอาทิตย์ราหูนะเราเลือกนี่ก็มันจะบอกว่าอันนี้โครงสร้างแรงมากนะครับเราจะเห็นความสำคัญของดวง secondary progress เห็นไหม อันนี้ PR นี่คือ progress นะครับ แล้วก็ B1 นะครับแล้วก็ V2 นั้น สนิทองศาเลยนะฮะอาทิตย์เท่ากับเซอุสฉันเป็นผู้จัดการ แล้วก็จูโน่ vertex จูโน่ก็คือคล้ายๆศุกร์นะครับความสอดคล้องความชื่นชอบนะครับ vertex ก็คือชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับดังนั้นตรงนี้จะช่วยคัดกรองให้เราลองมาดูจุดนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เราก็เอา อะไรนะฮะพฤหัส โคโนสลบด้วย วังคนุษอยู่ไหน นี่ว่าไม่ได้เตรียม เป็นนะฮะ เขียวเป็นแพ็คเลยใช่ไหมครับ ช่วงที่ได้เป็นนายก รัฐมนตรี โดยฉับพลันมฤตยูนะครับ มีโชคลาภมากแบคคัสแปลว่าโชคลาภจากส่วนลึกนะครับนะฮะเขาแปลว่าสุขสมหวังตามที่ปรารถนามีอิทธิพลยิ่งใหญ่เนื่องจากการอำนวยการโชคยิ่งใหญ่เนื่องจากอำนาจแห่งรัฐก็คือได้เป็นใหญ่ในรัฐนั่นเองนะฮะ เป็นจูโน่นะครับเมษอังคารเกี่ยวกับสาธารณชนมีความสุขอย่างยิ่งฉันมีความสุขเมริเดียนสุขฉันมีความสุขนะฮะ นี่คือพอเรามองข้อมูลชุด คือในความเป็นจริงที่เราดูดวงคนเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่ามันเรื่องดีหรือเรื่องร้ายในเรื่องนั้นๆหรือปีนั้นๆนะครับการใช้สีลักษณะนี้เนี่ยเกิดจากการวิจัยที่บอกว่าเหมือนกับดาวสุภเคราะห์กับบาปเคราะห์นะครับเราผสมอะไรกับอะไรแล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นสุภเคราะห์หรือบาปเคราะห์มากกว่ากันเราก็เอาตัวนี้มาใช้ แต่มันจะไม่ 100% นะฮะเพราะว่า อย่างที่เราเข้าใจกันทุกอย่างมันจะมีสองด้านนะครับเสาอาจจะเป็นทุกข์ยากพลัดพรากแต่เสาก็เป็นระเบียบแบบแผนการศึกษา แต่ตัวเนี้ยเราจะต้องตีกรอบตัวเองว่าเรากำลังใช้ประเมินคร่าวๆนะครับแต่ในเรื่องที่เรา แน่ใจแล้วว่าเราอย่างนายกอภิสิทธิ์เนี่ย จะเป็นนายกอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นเลยเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเราตั้งจุดนายกดูได้เลย แต่ถ้าตอนนั้นเป็นคนเราชาวบ้านธรรมดาเราตั้งจุดนายกมันก็ไม่โดนหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบดิ้นรนไขว่คว้าอยากจะได้ในสิ่งนั้นนั้นจุดอิทธิพลมันจะไม่ตอบสนอง นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้เรามาตั้งอันนี้จะเห็นว่าถ้าเราดูดาวเดี่ยวเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องเล็งเอาเองนะฮะว่าเอ๊ะมฤตยูอยู่ไหนมฤตยู V2 อันนี้ผมจะมีฟังก์ชันช่วยนะฮะตัวกลมๆเนี่ย พอติ๊กถูกปั๊บมันจะบอกมาเลยพอตั้งปั๊บ ถึงพฤหัสจร ถึงวังคนุจำได้ไหมฮะจุดนายกคือ พฤหัสโคโนสวังคนุ วาคานุสซึ่งเป็นส่วนประกอบของพฤหัสโคโนสวาคานุสเข้าประสานแรงโคโนสเข้าประสานแรงพฤหัสเข้าประสานแรงดาวจรมาครบถ้วน นี่คือดวงกำเนิดนะครับ ในโค้งมีอะไรอีกนะครับมีอังคารนะครับมีวาคานุสด้วย มีมฤตยูนะครับมีพลูโต ในกำเนิดนะครับ ถึงเมริเดียนแน่นอนอันนี้เมริเดียนน่าจะถูกนะ ผมอาจจะ ใช้ที่6 โมงหรือ6 โมงครึ่งนะครับจุดนายกถึงเมริเดียนถึงจันทร์นะครับถึง vertex V1 เห็นไหมฮะเราจะง่ายมากเลยครับเราไปตั้งที่อาทิตย์ครับ ท่านที่ใช้ดาวเดี่ยวจะเห็นเลยนะครับ อาทิตย์ถึงเสาในกำเนิดอาทิตย์เป็นเสาโคโนสอยู่แล้ว